คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นจากละออง channel
สวัสดีนะคะ ท่านผู้ชม FC แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ ท่านผู้ชมคะวันนี้แอดก็จะมาตามความฝันของคุณลุงในโค้งสุดท้ายไปฝากกับ FC ทุกท่านนะคะ เพราะว่า FC หลายต่อหลายท่านนะคะ ที่รอคอยความฝันของคุณลุงในโค้งสุดท้ายนะคะ วันนี้ก็จะมาตามให้เหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้แอดก็มาอยู่ที่หน้าบ้านของคุณลุงแล้วก็ป้าหยัดนะคะ ท่านผู้ชม แต่ว่าวันนี้คุณป้าก็ไม่อยู่นะคะ คุณป้าไม่สบายค่ะ ท่านผู้ชมก็อยู่แต่คุณลุงนะคะ คุณลุงก็อยู่บ้านคนเดียวนะคะ ท่านผู้ชมคะวันนี้เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณลุงกันนะคะว่า งวดนี้คุณลุงฝันเพิ่มเติมอะไรยังไงบ้างนะคะ ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณลุง
สวัสดีค่ะคุณลุงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณลุงคะพอดี FC ให้แอดมาตามความฝันของคุณลุงให้ค่ะ
ฝันหรือยังคะ เด็กสับเฮ้ย เล่าดิ
ว่าอยู่เจ้าตบีไทย
ใหญ่ได้สับเอ้ยสดับละ
ฮะ
ได้ซับเอ้ยได้ซับเอ้ย
โอ้ยูสับตา คน กิวติ๊กทำไมเนี้ย
โอ้กิมุดตึกใบเนี้ย
เจ็บเจ็บเจ็บอ่ะ
จ้า
ฝันว่า
นะ ใช้นกนา
มีคนอาบน้ำบ่
สักกี่เรื่องมันแค่ใส่
อ๋อ
ผมมันได้แต่คุณว่าจะมันได้กี่สตาร์มันได้แต่กี่อันนี้แย่
อ๋อ
มันได้แย่จะกินงูตองใบเนี้ย
อ๋อ
ปลอหมู
ប្រុស
ปลอใส่กนา
โอ้ผู้ชายสองคน
ប្រុស ប្រុស ពីរស្រីស្រីមួយអ
ก็คือฝันเห็นคนอาบน้ำเป็นผู้ชายสองคนแล้วก็
ូ
นะ
ผู้หญิงหนึ่งคนผู้หญิงอยู่ตรงกลางผู้ชายอยู่คนละฝั่ง
ต้องทุกคนต้องเลยนี่ล่ะ
อ๋อ
ต้องเลยต้องป้องเลยอย่าป้องเลย
อ๋อ
คุณลุงบอกว่า
ปัง พอกระลงนี่คือเมาเลย
มาแน่นอนคุณลุงว่าอย่างนี้นะคะ
รู้ตา
อ๋อ
อภิไส
ปรังปรังเลย
ប្រឹងគេថាអី
ไม่รู้
รู้เอาวัดบ่อ
อ๋อលោកអវត្តពោ
ไม่ให้ใครเข้าห้ามเข้า
អូ
โอ้ไม่เอาอันนี้แล้วนี่คุณลุงเขียนให้อันนี้บ่ ไหนตัวไหนคุณลุงดูให้หน่อยอ่ะ
อ๋อ
คุณลุงอันนี้บ่
เมียนเลยเจ
อ๋อ
เมียนเลย ก็มันตัดหนู ก็มันก็กด ได้ใช่นะที่บอกกด
อ๋อลูกគេមិនប្រាប់
ก็ได้ตัวนี้มาเนี่ย
อ๋อ
ที่คุณลุงเขียนให้เมื่อกี้
คือเดี๋ยวแอดจะแปลให้กับค่ะ
ฮะ เฮาไปใจ ไอ้ที่51ไม่ใช่50
ค่ะลุง
ก็ เราก็เรา30 บาท
លោកអោគេត្រូវអូ
เรา30 บาทเรานะเรา 30 บาทขาดทุน
จ้า
นี่เป็นพันพัน
อ๋อ ไม่เป็นไรงวดนี้เอาใหม่คุณลุงเนาะ
ขาดทุนเป็นพัน
อ๋องวดนี้เอาใหม่
งวดนี้เอาใหม่
ๆโอ้พอรู้
ค่ะคุณลุง
งวดนี้ก็ได้ตัวเลขแล้วเนาะ
งวดก่อนก็เฉียดเม็ดเดียวเนาะลุงเนาะ ข้อไม่เกลือบงวดก่อนนะข้อไม่เกลือบเฉียดเม็ดเดียว
ก็จะคุยกันลำบากหน่อยนะคะเพราะว่าประหยัดไม่อยู่นะคะวันนี้ประหยัด
มัน
อ๋อ
ไปนอนที่โรงพยาบาลนะคะมาไม่
อ๋อ
ไร
สบาย
ข้อไม่เกลือบ
หลายวันแล้วนะคะท่านผู้ชม
ทำไม
ก็อาจจะสื่อสารกัน
มันนมเต้ค่ะข้อไม่เกลือบ
ลำบากนิดนึงนะคะท่านผู้ชมก็
เป็นเธออย่างก็ลังพองไอ้ก็
ในคุณ
แต่คุณ
เก่งกันใหญ่
ลุง
ลุงก็เขียนเลข
แก
คุณ
ให้
อันนี้ครั้งก็ยังมาเรื่องนี้นะ
ลุง ประหยัดประหยัดเป็นอะไรคะคุณลุงก็ได้ยังหน้า
เฮ้ยเป็นอะไร
โอ้ไป5 วันแล้วใช่ไหมคะ
โอ้ประหยัดก็ไปนอนที่โรง
5 วัน
อ๋อไปนอนโรงพยาบาล
พยาบาล 5วันแล้วนะคะ
ที่ผ่าตัดเอง
ห้าวันแล้ว อ๋อเป็นอะไรคะ
ผ่าตัด
เป็นโรคไส้ติ่ง
โอ
อ๋อหมอบ้อกว่าเป็นไส้ติ่งบอก
โอ้เป็นไส้ติ่งวันนั้นแกปวดท้อง
อ๋อไม่น่าล่ะถึง บ่นปวดท้องเนาะ
คือบ้านเจ้าน้ำน้องเต้มาเจ้าน้ำน้องจะโกนรับ
จ้ะ
อ๋อ
ผิดชอบหมด
แกก็
อ๋อคุณลุงไม่ได้ไปเยี่ยมบอก
บอกว่าแกอันนี้
โกนเท้ามาเต้
ไม่มีใครเฝ้าบ้าน
อ๋อ
ไม่มีใครอยู่บ้าน
ไม่มีใครอยู่บ้านก็ถูกของแกอีก
ลูกสาวเป็นคนเฝ้าเนาะ
จ้ะเพราะวันนั้นแกก็บอกว่าปวดท้องปวดท้องหากินแต่
ใช่วันนั้นแกบ่นว่าปวดท้องนั่นแหละ
ซื้อแต่ยาไอ้นั่นมากินไอ้
ยาธาตุ
ไม่ใช่ไอ้พิกบูลน่ะนะ
อ๋อ
ไอ้ยกตึงจะถือหมอสีหมอ
อ๋อ
ไอ้ใส่สีหมอน่าขึ้นอีกกี้เย้
นี่เอลเอ
เอาก็จะสบายเลยกูนั่น
เดี๋ยวแอดจะแปลให้กับท่านผู้ชมรับฟังกันอีกรอบนะคะ
ไอ้กี่หลัง
ก็คุณลุงฝันว่าเห็นผู้ชายสองคนแล้วก็ผู้หญิงหนึ่งคนนะคะ อาบน้ำด้วยกันนะคะ
แก้ผ้าอาบน้ำ
เนาะแก้ผ้าอาบน้ำด้วยกันนะคะ
ผู้หญิงอยู่
ผู้หญิง
ตรงกลาง
อยู่ตรงกลางผู้ชายอยู่ข้างๆเนาะ
ขนาดทั้ง
สามคน
ปรับ
สอง
นะคะ
เกมมาเถอะปรับกีตา
ฝั่ง
คะ
เดี๋ยวก่อนตานอนฝันคืนนี้ก่อนตาจะบอก
อ๋อให้
ไม่มีอะไรบอกอีกแล้วสิ
อ๋อ
บอกว่าจะบอกถ้าอยู่ซับคนอยู่นี้ก็บ้านปรับนะ ทำอย่างนี้ถ้าทำในฝันก็ได้แต่ตัวนี้แหละ
อ๋อถ้าไม่ฝันก็ได้แต่ตัวนี้เนาะอ๋อ
ก็เอาตัวนี้ไปเลยจ้ะ
เอาตัวนี้เนาะเพราะว่า
ที่คุณลุงเขียนให้
คุณลุงก็ฝันใหม่อีกแล้วนะคะ ท่านผู้ชมที่ว่าฝันเห็นผู้หญิงกับผู้ชายนะคะ ผู้ชายสองคนผู้หญิงหนึ่งคน แก้ผ้าอาบน้ำด้วยกันนะคะ นี่นะคะ น่าจะเป็นเลขหามเนาะเขาเรียกเลขหามเนาะ
ค่ะ
นี่ผมปน
เลขหาม
มันโม
ค่ะ
343นะคะ ท่านผู้ชม
ไม่ติ้งน้ำลมเต็มยัง
ค่ะ
คือคุณลุงเป็นคนตีตัวเลขให้นะคะ
น้ำลมติ้งเจ ปนมันโม
วันก่อนคุณลุงก็เดินไปบอกแอดที่บ้านนะคะ บอกว่าอย่าลืมซื้อตัวนี้ด้วยนะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่บอกนะคะ คุณลุงบอกว่าให้ซื้อ343นะคะ เนี่ยนะคะ343ก็ตัดเล่นได้มี33แล้วก็3443นะคะ ตัดเล่นได้สองหางนะคะท่านผู้ชม
แล้วก็ 33
33กับ
43 34
43 34 อ๋อ สามหางนะคะ ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะ เพราะว่าเอสก็มาตามความฝันของคุณลุงให้แล้วนะคะ ท่านผู้ชม ลองพิจารณาดูนะคะเผื่อว่างวดนี้อาจจะเข้า3ตัวตรงก็เป็นได้นะคะ ท่านผู้ชมคะเพราะว่าเราพลาดมาแล้วงวดที่ผ่านมานะคะ ก็น่าเสียดายมากๆนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชม
นะ ลองส่งได้น้อยใช่ไหม
งวดนี้ก็ไม่แน่นะคะ 3 4 4 3 3 3นะคะ ลองพิจารณาดูนะคะ ถ้า3ตัวก็3 4 3นะคะ ท่านผู้ชมชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ไม่ว่ากันนะคะ ท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขของป้าหยัดนะคะ ป้าหยัดก็ ไม่อยู่เนาะเพราะว่าคุณป้าก็ไม่สบายนะคะ ท่านผู้ชมวันก่อนคุณป้าก็ฝันเห็น ญาติ พี่น้องที่ว่าเสียชีวิตอายุ56ปีนะคะ อายุ56ปีแล้วก็พศเกิด 2508 นะคะ
บ่ถ้ากำลังจับตาเนี่ยมันใจที่ชิบหายเลย
อ๋อมั่นใจตัวนี้ใช่ไหมคะคุณลุง
มันจะนับเลย
โอ้คุณลุงบอกว่ามั่นจะนับเลย
มันจะนับเลย
มั่นใจมากค่ะท่านผู้ชม
มันเลยนี่มันจะนับเลย
มั่นจะนับแปลว่ามั่นใจมากค่ะเพราะว่า คุณลุงก็ฝันดีเนาะลุงเนาะฝันแบบนี้ก็ถือว่าฝันดีเนาะ
มันจัด มันจะนับ
มันจะนับเตราอะงวดนี้
มันจะนับเลย
เตราเองจ้ะ
ถ้ามันไม่ออกอย่างนี้มันก็ต้องออกอย่างนี้ 1
จ้ะ
อ๋อ
3 4 3ถ้า
สี่สาม
อ๋อ
มันไม่ออกกันนะมันก็ออก4 3แต่
อ๋อถ้าไม่343ก็ออก4334เนาะ อ๋อ
นี่ครับตัวน้าตู่นี่
จ้ะ
นี่นะคะท่านผู้ชมนี่ก็เป็น
น้องตัวได้เรียกเงินไป
อ๋อ
ตัวเลขของคุณลุง
เอง
ค่ะ
นะคะฝันใหม่นะคะก็ได้มาแล้วนะคะ
เตราเนาะเตราอะ
ต
เตราไอ้งวดนี้
ัวนี้ก็คือลายมือของคุณลุงเขียนให้นะคะท่านผู้ชมก็
จังมองทำยังไงนอนแน่นอนเลย
โอ้แน่นอนอ๋อ
343 แอดก็เลยเขียนใหม่นะคะเขียนตัวใหญ่ๆให้กับท่านผู้ชมได้เห็นนะคะก็ความฝันของคุณลุงก็ตีมาแล้วฝันเห็น
จะมาข้ อแสนไหน
ผู้ชายสอง
จ้ะ
เขาตอนเช้า
คนแล้วก็มีผู้หญิงหนึ่งคนนะคะอาบ
เขาไม่อยู่
ตอน
น้ำอยู่
เขาไปห
เช้าไม่อยู่อ๋
ใน
า
อ
แก้ผ้าอาบน้ำนะคะก็ผู้หญิงอยู่ตรงกลางนะคะข้างๆ
ของมาให้ลูกเขากิน
อ๋อ
ก็จะเป็น
เขามา
ค่ะ
ผู้ชาย
กินตอนเย็น
ทั้งสองข้าง
เขามากินตอน
และ
นะคะ
เย็น
ไอ้ใช้ไอ้ช่วยจ้าส่งไปฟังเด้อขอหอย
ก็ลองคุณลุงก็ตีความฝันให้แล้วนะคะ ตีให้
อ๋อ
เดี๋ยวผมจะแก้ใหม่แก้ได้นี่แหละเจ้
343นะคะตัดเล่นก็จะมี 3443 แล้วก็ 33 นะ
อ๋อทีนี้เขาได้กินแล้วบอลุง
กินกิโค
คะท่านผู้ชมชอบก็ตามนะคะไม่ชอบ
กินไอ้มอกิเพาะ
อ๋อแซนกิซีทำไมคะ
ก็ผ่านนะคะเพราะว่าเอสก็มีหน้าที่นำเสนอแนวทางให้นะคะคุณลุงก็แบ่งปันแนวทางความฝันให้นะคะส่วน
อ๋อ
ได้
นี่นะคะท่านผู้ชมคะคุณลุงก็ฝันใหม่ได้3ตัวนะคะคือ343นะคะท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะถ้าชอบก็ตามได้นะคะซึ่งวันก่อนคุณลุงก็ให้
5
35แล้วก็32
15หรือเปล่า
322แล้วก็15กับ13นะคะ แต่ว่าคุณลุงก็มั่นใจตัวนี้มากกว่านะคะท่านผู้ชมเนาะ
บอกว่าฝัน
ใช่
มั่น
ใหม่
เหรอเนี่ย
คะ
ใช่เหรอเนี่ย
จ้ามั่นใจตัวนี้มากเนาะลุงเนาะ
มั่นใจ
ใช่เหรอบ่
ถ่ายแล้วค่ะมั่นใจไอ้ตัวนี้
มั่นใจอ่ะ ถูกไหมคะลุงงวด
อ๋อ
เขาจะปั๊บทำมั่นใจจะปั๊บ
นี้
โอ้มั่นใจโอ้มั่นใจ
อ๋อมั่นใจเนาะมั่นใจคุณลุงบอกว่ามั่นใจนะคะท่านผู้ชมเนี่ยนะคะ
โอ้มั่นใจกับตัวนี้นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะถือไว้ให้ค่ะ
ลองพิจารณาดูนะคะ เพราะว่าคุณลุงก็ แบ่งปันแนวทางตัวเด็ดๆมาฝากกับ
แนวทาง
FC ทุกท่านแล้วนะคะ
แบ่งปันในโค้งสุดท้ายแล้ว
ใช่โค้งสุดท้ายแล้วเพราะว่า30แล้วเนาะ
จ้ะพรุ่งนี้ก็ กลัวซื้อไม่ทัน
ถ้าชอบก็รีบหาซื้อด่วนนะคะ ท่านผู้ชมเพราะว่า
อืม
คุณลุงก็มั่นใจมากในงวดนี้นะคะ คุณลุงก็มีความหวังอยู่นะคะ ท่านผู้ชม
คุณลุง
ลองพิจารณาดูนะคะ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ไม่ว่ากันนะคะ ก็ในแต่ละคลิปในแต่ละช็อตที่แอดนำเสนอมานะคะ ให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เพราะว่าการลงทุนก็มีความเสี่ยงนะคะ ท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ค่ะสุดท้ายนี้แอดก็ขออวยพรให้ FC แฟนช่องของละออง channel ถูกหวยร่ำรวยไปกับคุณลุงแล้วก็เลขของป้าหยัดนะคะ สาธุค่ะ ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีนะคะ ค่ะโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณลุงอยู่ทางนี้ ไฟแช็กอยู่ทางนี้ ลุง คุณลุง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณลุง
สา ธุ
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
สาธุสา
ะ
ค่ะ
ธุ อืม